Best Y รวมฮิตเจ็ดวิตอนที่สอง
หากคุณลืมร่มตอนฝนตกควรทำตามผม อย่างแรกคือเตรียมถุง แล้วก็นำเทปใส่ไปพันที่ถุง
อ้าวแม่งตายห่าไปแล้ว
และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาทำมือถือตก
ว่าไงเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยหน้าจอแตกปะวะ
พวกนายดูนี่สิ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป
อื้อหือกูปวดหัวเลย
และนี่คือความรู้สึกของคนที่โดนกวนตอนกำลังเบื่อ
จะเอ๋
มันเป็นอะไรของมันวะ
และนี่ก็คือสิ่งที่มากับความเงียบ
เฮ้ยมีคนได้กินอะไรเปล่าวะ โอ้โหสัตว์กินอย่างงี้มึงขี้มาให้กูดมเหอะ
กูนอนดมแป๊บ
และนี่คือข้อพิสูจน์ว่ามุมกล้องมีผลต่อความสวย
โอ้โห น้องสาวสวยจังเลยมีแฟนยัง
พอเปลี่ยนมุมกล้อง
นี่มันตัวเฮียอะไรเนี่ย
และนี่คือสภาพของคนกลัวหมาเวลาไปเจอหมาบ้านเพื่อน
เปิดเลย กูเข้าไปแล้วนะ
และนี่คือเวลาที่คุณจะไปโรงเรียน โอ้ยโดดคาบแรกเลยไหมเนี่ย และนี่คือเวลาที่โรงเรียนเลิก
เฟซบุ๊กรอกูอยู่ที่บ้าน
และนี่ก็คือสิ่งบ่งชี้ว่าการกินคือโรคติดต่อ
โอ้ยเอ้ยกินมั้ง มันแย่งคาปากเลย
และนี่ก็คือเวลาที่มีคนแอบตดในห้องเรียน
กินตดแล้วกินขี้วะเนี่ย
ทำไมกูต้องไปเรียนด้วยเนี่ย
เพราะว่าวันนี้มันคือวันจันทร์
และนี่ก็คือความเนียนของคนแอบหลับในห้องเรียนเอาทุกคนปรบมือครับอ่า
อ่ะมีอะไรกันกูตบมือด้วยอ่าเอาเนียนเนียนเนียนไม่ทันละ
และนี่ก็คือบทลงโทษของพวกอู้เวรตอนเย็น
เฮ้ยเช็คชื่อเช็คชื่อกลับบ้านมาแล้วครับครูรับแป๊บ
แม่งคิดได้ไงวะ และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
หืม เอ๊ะ
และนี่ก็คือความเปรียบเทียบระหว่างของฟรีกับของไม่ฟรี
เฮ้ยเก่งไปกินข้าวปะ ไม่ไป กูเลี้ยง ต้องไปเลยแจ็คกระเพรา
เอาไว้กูเอามา ยุบยุบสิวะ
โอ้ยเมื่อย
โอ้ย
มันดีขึ้นจริงเหรอวะและนี่ก็คือเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนคุณก็จะยิ้มได้เสมอ
<laughs>
อาจจะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอะ
ดูท่าแม่งตายดิ
และนี่คือความรู้สึกของคนที่ไม่ได้ไมค์ตอนไปร้องคาราโอเกะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอก่อนถึงท่อนฮุกละ
เดี๋ยววันนี้พ่อพาไปซื้อของเล่นที่นี่นะ
โอเคเร่งอีกเร่งอีก
เออเพราะว่าของเล่นมันเล่นแล้วแล้วแหละ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่โรงเรียนเลิกช้า
กลับมาแล้วครับ
หมดแรง เตียง เตียง และนี่ก็คือเวลาที่คุณคุยไลน์กับแฟนหรือเพื่อน
Let a nigga try me, try me.
ปวดหัวเลย
I'ma get his whole motherfucking family.
เอ้ยกูฟังด้วยดิ
เอาไปเลยกำลังท่อนฮุกเลยเนี่ย มันฟังได้ยังไงวะ
ครับวันนี้เมนูอะไรครับ ผักบุ้งไฟแดงครับคุณชาคิดครับนี่มิสเตอร์หลุมครับผมผักบุ้งไฟแดงครับเชฟกระทะรั่วครับผม
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณเปิดถุงขนมถุงใหญ่
เอาแดก
และนี่คือปัญหาส่วนใหญ่ของผู้หญิง
ไอชุดนี้สวย ชุดนี้ก็สวย ซื้อแม่งหมดเลย สุขใจสบายตูด
และเมื่อหลังซื้อไปหนึ่งอาทิตย์
เสื้อพวกนี้มันเก่าไปหมดแล้ว
และนี่ก็คือคลิปที่ได้รางวัลออสการ์
เดี๋ยวผมรับเองครับ
เงียนเว้ยเงียน
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดข้างล่างนี้เลย